นะคะ รวมถึงตรงนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกหีบพระบรมศพของควีนอลิซาเบธที่สองด้วย โดยพิธีที่จะจัดขึ้นที่โบสถ์น้อยเซนต์จอร์จในพระราชวังวินเซอร์ จะถูกจัดขึ้นแบบส่วนพระองค์เลยนะคะ นี่ก็คือกษัตริย์ชาลส์ที่สามที่เดินตามหลังรถบรรทุกหีบพระบรมศพของควีนอลิซาเบธที่สอง โดยพระราชวงศ์ทั้งหมดเนี่ยก็จะตั้งขบวนและเดินตามหลังรถบรรทุกหีบพระบรมศพของควีนอลิซาเบธที่สองมาตลอดทางเลยนะคะ ซึ่งเส้นทางก็จะเป็นการเคลื่อนมาตั้งแต่ที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ออกมาผ่านทางพระราชวังบัคกิงแฮม แล้วก็ผ่านประตูชัยเวลลิงตันก่อนที่จะมาถึงพระราชวังวินเซอร์นะคะ ซึ่งในพื้นที่ของโบสถ์น้อยเซนต์จอร์จเนี่ยในนี้ก็จะมีที่ประดิษฐานพระบรมศพของกษัตริย์ราชินีแล้วก็อีกหลายพระองค์ ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีพระสวามีก็คือเจ้าชายฟิลิป พระสวามีในสมเด็จพระเจ้าเอ่อสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่สองอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ พิธีตรงนี้เนี่ยเบื้องต้นถ้าดูตามเวลาประเทศไทยน่าจะเริ่มต้นที่เวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งตอนนี้ภาพที่เราได้เห็นก็คือเป็นการเคลื่อนขบวน อย่างที่เห็นว่าที่รถบรรทุกหีบพระบรมศพจะมีดอกไม้ อยู่ตามกระโปรงรถด้านหน้าแล้วก็บนหลังคา ดอกไม้เหล่านี้เนี่ยคือดอกไม้ที่เหล่าพสกนิกรชาวอังกฤษ แล้วก็ทุกคนที่มารอรับชมแล้วก็ร่วมส่งเสด็จในรถบรรทุกเส้นทางของหีบพระบรมศพเนี่ยโยนขึ้นมาให้นะคะ เหมือนเป็นการไว้อาลัยครั้งสุดท้ายให้กับควีนอลิซาเบธที่สองของชาวอังกฤษ ซึ่งขบวนนี้เนี่ยก็จะมีกองทหารแล้วก็มีราชนาวีด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าพิธีเนี่ยเริ่มต้นอย่างเป็นทางการก็คือห้าโมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศไทยที่บ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นที่เกิดขึ้นที่นี่ที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ตอนแรกเนี่ยหลายคนจะเห็นภาพที่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมศพเพื่อให้คนสามารถเข้าไปสักการะได้ที่นั่นเนี่ยจะเป็นที่เวสต์มินสเตอร์ฮอลล์นะคะ โดยเหตุการณ์ถ้าลำดับไล่เรียงมาในวันนี้พิธีการตั้งแต่เช้าเลย สิบโมงสี่สิบสี่นาทีตามเวลาท้องถิ่นจะเท่ากับ สิบโมงสี่สิบสี่นาทีตามเวลาในบ้านเรา จะเป็นการอัญเชิญหีบพระบรมศพออกจากโถงเวสต์มินสเตอร์นะคะ จากนั้นประมาณ สิบโมงห้าสิบสองนาทีขบวนอัญเชิญพระบรมศพจะข้ามฝั่งมาถึงมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ด้วยรถปืนใหญ่เกียรติยศของกองราชนาวีค่ะ ซึ่งมีการนำออกใช้งานครั้งสุดท้ายคือปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ในพิธีพระศพของลอร์ดมาอุนต์แบตเทน พระบิดาของเจ้าชายฟิลิป ดยุคแห่งเอดินบะระ พระสวามีควีนอลิซาเบธที่สอง โดยมีทหารเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นายจากกองราชนาวีเป็นผู้ฉุดลากรถปืนใหญ่เกียรติยศดังกล่าว และหีบพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง จะถูกคลุมด้วยธง Royal Standard ซึ่งเป็นสัญลักษณ์พระมหากษัตริย์และสหราชอาณาจักรค่ะ โดยธง Royal Standard ก็จะประกอบไปด้วยสิงโตทองสามตัวที่หมายถึง อังกฤษ สิงโตแดงที่หมายถึงสกอตแลนด์ และหงส์ที่หมายถึงไอร์แลนด์นะคะ และนี่คือมงกุฎที่ไว้พระบรมศพ เป็นมงกุฎ Imperial State หนึ่งในเครื่องราชกกุธภัณฑ์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง และเป็นมงกุฎที่พระองค์ทรงสวมหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและในรัฐพิธีการเปิดประชุมรัฐสภาด้วย นอกจากมงกุฎ Imperial State แล้วเราก็จะเห็นมีคทาทองคำของ Sovereign ตัวแทนอำนาจ ความยุติธรรมและความเมตตา โดยถือกางเขนบนลูกโลกหรือว่า Orb ของ Sovereign แทนสัญลักษณ์ของคริสตจักรทั่วโลกด้วยนะคะ และแน่นอนว่าเราก็จะเห็นกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ สาม พร้อมกับเจ้าชายวิลเลียมมกุฎราชกุมาร เจ้าชายแฮร์รี่ดยุคแห่งซัสเซ็กซ์พระราชโอรสทั้งสองพระองค์ และพระบรมวงศานุวงศ์อื่นๆเสด็จตามหลังขบวนอัญเชิญพระบรมศพ ซึ่งก็จะนำโดยกองดุริยางค์ปีกและกองทหารสกอตและไอริชกองทหารของกองทัพอากาศและทหาร
นี่นะครับ เมนูครัวมั่วนิ่ม อี พี หนึ่ง
เราก็จะเห็นดัชเชสทั้งสองพระองค์นะคะดัชเชสของเวลส์แล้วก็ดัชเชสของซัสเซ็กซ์ค่ะ เวลาห้าโมงตรงค่ะ
เรียกว่าเป็นผัดไตปลาแล้วกันครับ แต่ใส่น้ำออกมาก็เหมือนแกงไตปลาเลย แต่เปลี่ยนจากเนื้อปลาเป็นเนื้อสัตว์เป็น
ซึ่งในพระราชพิธีพระบรมศพของพระมหา
ปีกบน กับเนื้อหมูนะครับ
จัดขึ้นที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ครั้งสุดท้าย
ก็เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วคั่วไว้อีกสักพักนึง
คือ พระบรมศพของพระเจ้าจอร์จที่สอง
คือให้มันอบอยู่ข้างในครับ ปิดให้มันอบให้มันแบบหมักให้มันคั่วอยู่ข้างใน
จะเห็นได้ว่าถูกสร้างขึ้นมาเป็นรูปของไม้กางเขนค่ะ ซึ่งลักษณะภายในด้านในเนี่ยพระเอ่อพระบรมศพจะเข้าทางประตูใหญ่ด้านตะวันตก ภายหน้าก็จะแล้วก็จะถูกประดิษฐานตรงกลาง แล้วก็ด้านหน้าจะมีแท่นบูชาสูง ซึ่งตรงโซนสีเหลืองจะเป็นบริเวณที่นั่งของผู้ที่เข้าร่วมพิธีนี่ค่ะ ก็จะเคลื่อนเข้ามาประดิษฐานตรงกลาง แล้วก็ทางฝั่งด้านบนที่เราเห็นตรงนั้นก็คือประตูทางทิศตะวันตก โดยภายในมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์เนี่ยสามารถรองรับ
ก็นี้นะครับเดี๋ยวเราจะปิดไว้สักทีสักหนึ่งนาที
ได้ถึง สองพันสองร้อยคนนะคะ ซึ่งนอกจากกษัตริย์ชาร์ลส์ที่สาม
แล้วเดี๋ยวเปิดออกมาใส่น้ำปลาแล้วก็คนอีกนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับ
แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวนี่มีไข่เจียวนะครับ
ที่ เข้าร่วมงานในพระราชพิธีพระบรมศพอลิซาเบธที่สองก็มีหลายคน
ก็ใส่จากเนื้อหมูไป
หนึ่งในนั้นคือนายโจไบเดนนะคะ ผู้นำของสหรัฐอเมริกาก็ได้เดินทางมาร่วมในพระราชพิธีด้วย พร้อมกับสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกาค่ะ แน่นอนผู้นำระดับโลก
ก็ทำ อี พี แรกก็เนื่องจากทำเป็นมื้อเย็นและทำกินจริงๆทำให้คนในครอบครัวด้วยนะครับ ก็
ทั่วโลกตลอดจน
อาจจะไม่ค่อยสะดวกพูดหรือถ่ายคลิปสักเท่าไหร่
และก็แขกผู้เกียรติต่างๆก็จะเดินทางมาร่วมงานนี้กันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวถ้าเป็น อี พีอื่นๆทำกินคนเดียวหรือว่าอยู่คนเดียวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบเต็มที่เลยนะครับ
ถ้าดูจากใน เนี่ยแน่นอน จะเป็น หลายๆประเทศ มีนายจัสตินทรูโดจากแคนาดา แล้วก็มีนายเอ็มมานูเอลมาครอง
ก็โอเคเดี๋ยวเราเปิดเลยดีกว่า
ก็เดินทางมาร่วมด้วยนะคะรวมถึงนายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์นางจาซินดาอาร์เดิร์นก็มาเหมือนกัน เพราะถือว่าอยู่บนเรือจักรภพค่ะ ห้าโมงห้าสิบห้านาทีมีการเป่าแตรสัญญาณที่เรียกว่าโพสต์ ซึ่งหมายถึงการเสร็จสิ้นพระราชพิธีนะคะ หลังจากที่มีการเป่าแตรแล้ว ทุกคนก็เป็นความสงบ สองนาทีไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ หรือประชาชนด้านนอก สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำของคุณสกอตน้อมอาลัยหน่วยเจ้าหน้าที่สกอตประจำสำนักพระราชวังค่ะ
ปิดแก๊สแล้วเตรียมตักขึ้นนะครับ
หลังจากพระราชพิธีพระบรมศพที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์
ก็นี่ครับ เมนูครัวมั่วนิ่มครับ เป็นน้ำแกงไตปลาแต่เนื้อสัตว์ไม่ใช่เนื้อปลาครับ
แล้วค่ะหกโมงสิบห้านาทีขบวนพระบรมศพก็จะมุ่งหน้าสู่ประตูชัยเวลลิงตันโดยขบวนทหารม้ารักษาพระองค์แคนาดา
เป็น ปีกบนแล้วก็เนื้อหมู แล้วก็ไม่ได้ใส่ผักไม่ได้ใส่ผักไม่ได้ใส่อะไรเลย
ของทหาร ราชอาณาจักร
ไม่ได้ใส่อะไรเลยครับไม่ได้ใส่ผักอะไรเลย
สวยจักรภพ ขบวนและบุคลากรด้านการแพทย์
จบแค่นี้ครับเมนูนี้
ชาติของอังกฤษ
เดี๋ยวขออนุญาตตักขึ้นแล้วเดี๋ยวทอดไข่เพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเดินออกไปซื้อข้าวก่อนนะครับผมคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ขบวนเส้นทางจะเริ่มออกจากมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ ไปทาง สวนไฮปาร์ค
สวัสดีครับ
แล้วก็จะไปผ่านทางเดอะวอล